สวัสดีครับ วันนี้นะครับเป็นคลิปที่สองนะครับเกี่ยวกับ Pygame นะครับ ตัว Pygame นั้นนะครับ คลิปนี้จะพูดถึง การเข้าใจเกี่ยวกับโค้ดง่ายๆใน Pygame นะครับ ซึ่งครั้งที่แล้วนะครับ หรือคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ เราก็จะพูดถึงตัว โปรแกรม ไอ ดี แอล อี นะครับ และก็ตัวคำสั่งที่เรา ใช้รันนะครับ ใช้รันตัว Pygame แบบง่ายๆนะครับ ก็คือเริ่มต้นทดสอบดูเกี่ยวกับ ตัว Pygame นะครับ โดยโค้ดคำสั่งก็จะมีให้ดู สั้นๆนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเบื้องต้นนะครับ เราก็มาเข้าใจพื้นฐานเบื้องต้นเล็กน้อยก่อนนะครับ เวลาเราเขียนคำสั่งเสร็จแล้วนะครับ อยากจะทดสอบว่าคำสั่งนั้นใช้ได้หรือไม่ เราก็พิมพ์คำสั่งเสร็จแล้วก็พิมพ์กดที่ เอฟ ห้า ครับ ซึ่งนะครับคำสั่งตัวนี้ก็จะเป็นคำสั่งที่พูดถึงตัว Pygame ที่ทำเฉพาะตัวกรอบนะครับขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นพื้นสีดำนะครับ ซึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเริ่มต้นครับ คลิปต่อไปนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับรายละเอียดนะครับ ว่าเอ๊ะคำสั่งเมื่อกี้นั้นนะครับ มันมีเนื้อหาคร่าวๆอะไรบ้างนะครับ ทีนี้เรามาดูกันครับ สำหรับคำสั่งแบบง่ายๆที่เราดูเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีรูปร่างหน้าตาประมาณนี้ครับ ไม่กี่บรรทัดนะนะครับ ประมาณสิบ บรรทัดกว่าๆนะครับ เป็นโค้ดไฟ Pygame แบบง่ายๆนะครับ ก่อนที่เราจะไป เรียนรู้การเขียนโค้ด Pygame แบบละเอียดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทีนี้นะครับ ตัวแรกบรรทัดแรกตัวนี้ก็จะเป็นการใช้งานโมดูล Pygame กับ เอส วาย เอส นะครับ ก็คือต้อง import มาก่อนนะครับ ตัวโมดูลนะครับ ทีนี้นะครับบรรทัดที่สองนั้นนะครับจะเป็นฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันเกี่ยวกับ Pygame นะครับ ฟังก์ชันในโมดูล ทีนี้ตัวนี้ก็จะเป็น ฟังก์ชันที่นำเข้ามานะครับ ตัว import นะครับ ตัวถัดมานะครับบรรทัดที่สี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นฟังก์ชัน call นะครับ เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ เมื่อใช้ฟังก์ชัน import แล้วนะครับ ก็ต้องตามด้วยตัวนี้ครับต้องตามด้วยตัวนี้เป็น อารัมภบทเริ่มต้นขึ้นมานะครับเมื่อเรียกใช้ตัวฟังก์ชัน import นะครับ ก็ต้องตามด้วยตัวนี้นะครับ บรรทัดนี้ ถัดนี้นะครับเป็นการระบุเกี่ยวกับขนาดหน้าต่างพื้นหลังนะครับ ว่ามีความกว้างความยาวกี่พิกเซลนะครับ บางท่านอาจจะกำหนดให้เล็กกว่านี้นะครับเนื่องจากว่าคอมทุกวันนี้มันค่อนข้างที่จะ ใหญ่โตนะละเอียดเยอะ ผมก็กำหนดว่ามีความกว้างอยู่ พันสองร้อย พิกเซล คูณกับ เก้าร้อย พิกเซลนะครับ ความสูงนะครับ ความกว้างความสูงนะครับหรือความกว้างความยาวนะครับ ทีนี้นะครับตัวถัดมานั้นก็จะเป็น ชื่อตรง หน้าต่างครับ ตรง title ครับ เหมือนกับตัวนี้ครับเนี่ยชื่อ title นะครับ ก็ให้พิมพ์คำว่า hello world นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราครับ ถ้าเราจะบอกว่าเป็นเกมอะไรก็ ใช้ พิมพ์ชื่อเกมนั้นเข้าไปนะครับ อันนี้ก็คือระบุตัว แคปชั่นหรือ title ข้างบนนะครับ ตัวถัดมานะครับ บรรทัดที่ เจ็ด ถึงบรรทัดที่ แปด ตัวนี้เป็น main game loop นะครับ ตัวนี้ก็จะตรวจจับเหตุการณ์หรือเงื่อนไขต่างๆ พร้อมปรับปรุงสถานะ รวมไปจนถึงแสดงผ่านนะครับแสดงผลผ่านหน้าจอนะครับ ซึ่งตัวนี้รายละเอียดจะพิมพ์เยอะมากในอนาคตนะครับแต่ว่าอันนี้เป็น soft ๆนะครับ ก็คือเริ่มต้นนะครับแต่ว่าในบรรทัดช่วงนี้นะครับจะมีรายละเอียดเนื้อหาเยอะนะครับ หรือ detail เยอะเวลาเราเขียนคำสั่งนะครับ อันนี้หลักๆก็จะมีการตรวจจับเหตุการณ์ ปรับปรุงสถานะ และก็แสดงผลผ่านหน้าจอนะครับ ทีนี้มาดูบรรทัดที่ เก้า จนถึงบรรทัดที่ สิบเอ็ด อันนี้เป็นคำสั่งสำหรับการปิดหน้าต่างหรือปิดเกมนะครับ ซึ่งเราจะสามารถปิดเกมได้นะครับ ก็โดยที่ไป พิมพ์คำสั่งตัวนี้แล้วก็ปิดไปตรงมุมหน้าต่างนะครับ สำหรับบรรทัดที่ สิบสอง นะครับ เป็นการแสดงผลที่ปรับปรุงไปยังหน้าจอนะครับเป็นการแสดงผลปรับปรุงไปยังหน้าจอ อันนี้ก็จะเป็นคำสั่งแบบเรียบๆง่ายๆนะครับเราก็เข้าใจไว้ว่านะครับตัวคำสั่งใน ไฟล์เกมนั้นก็จะมีหลายๆส่วนนะครับ ส่วนที่ต้องเรียกโมดูลมา ฟังก์ชันในโมดูลแล้วก็การเริ่มต้นนะครับ display นะครับ รวมไปจนถึงการที่กำหนดขนาดนะครับ หรือชื่อของหน้าต่าง รวมไปจนถึง ส่วนที่จะต้องตรวจจับความ การเปลี่ยนแปลง การนำเสนอรายงานผล นะครับ รวมไปจนถึงการปิดนะครับ แล้วก็การอัปเดตนะครับ สำหรับท่านที่นะครับสนใจก็แนะนำให้ติดตามนะครับในคลิปต่อไปนะครับหรืออยากจะเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ผมเองก็สนใจนะครับ แล้วก็อยากจะศึกษาเกี่ยวกับไฟเกมนะครับท่านใดที่สนใจก็มาเรียนรู้ด้วยกันครับในคลิปถัดไปครับ